ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง อ่านให้ฟังชาแนลช่องที่จะนำสาระดีๆจากหนังสือหรือวรรณกรรมอันทรงคุณค่า มาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านท่องไปสู่โลกแห่งหนังสือด้วยกันณบัดนี้ อ่านให้ฟังชาแนล by Mermaid ขอนำเสนอเสียงอ่านนวนิยาย จากจินตนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ของศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาวรรณศิลป์เพชรน้ำงามแห่งวงการวรรณกรรมเจ้าของนามปากกาโสภาคสุวรรณ เรื่อง ศิขริน-เทวินตา บทที่สี่ ใครจะมารับล่ะยายเพิง พี่ชายถามมาจากประตูห้องรับแขก ทีประวัติปล่อยลูกสองคนแล้วจึงรับน้ำเย็นจากสาวใช้มาดื่มก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ให้ดาไปส่งไหมพี่ไปร้านคนเดียวก่อนก็ได้ขากลับจะแวะไปรับ คุณนนท์จะมารับค่ะเทวินตาตอบเน็ตคุมผมยังอยู่บนศีรษะ ไม่เบื่ออะไรเท่าต้องแต่งตัวไปงาน แต่ก็ดูเหมือนหล่อนจะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาเลี้ยงรับรองแล้วก็ออกไปทำงานหน้าดำคร่ำเครียดแล้วก็วนมาที่เก่าเลี้ยงขอบคุณเก็บกระเป๋าไปรับงานใหม่ต่อไป เพื่อนอีกคนที่อยู่ ยู เอ็น ด้วยกันหากเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายก่อสร้างมีภรรยาเป็นคนไทยตัวเองเป็นเบลเยียมลูกถึงสามคน ย้ายมันไปเรื่อยๆนะคุณเขาบอกอยู่เกาหลีไปไต้หวันแล้วก็ยังไม่รู้จะไปไหน แต่แววเขาชอบว่าใกล้เมืองไทยดีคิดถึงพ่อแม่ก็บินหอบลูกไปหาสะดวก เบื่อไหมคะเทวินตาเคยถาม บางแห่งก็แทบแย่เลยตอนนั้นผมไปแอฟริกาแววเพิ่งมีลูกคนแรกเกือบตายนึกว่าจะคลอดธรรมดาไม่ได้เฉลียวใจ ไม่ได้เฉลียวใจเมืองที่เราไปกันกันดารขนาดหนักถ้าไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ของทหารยายแวว ที่ไม่ได้เฮลิคอปเตอร์ของทหารยายแววเท่งถึงไปนานแล้ว เทวินตานึกถึงตัวเองหล่อนก็ตะเวนไม่แพ้กันแหละ มือรีดผ้าหนา มือรีดผ้าหน้าเป็นมัน พี่สะใภ้กลายเข้ามาใกล้ก่อนจะถามเบาๆว่า นนท์บอกหรือยังเรื่องผู้ร่วมงานอีกคน เทวินตาส่งยิ้มแห้งๆ ลุดารู้เรื่องราวในอดีตโดยตลอดไม่แพ้ชนนเหมือนพี่สาวมากกว่าพี่สะใภ้ คิดแล้วหล่อนก็อบอุ่นดีหรอกไม่น่าจะพิสมัยชีวิตที่เร่ร่อนอย่างที่เป็นอยู่เลย แต่ก็ถลำเข้ามาเต็มตัว เลิกไม่ได้ถ้าต้องนั่งทำงานที่กรมอย่างคนอื่นตลอดชาติก็คงทนไม่ได้อีกแหละ คนเราเหมือนกันที่ไหน ดรัณเขาสมัครไปช่วยค่ะพอดีตรงกับโครงการ เทวินตาตอบเรื่อยๆ เขามาที่นี่พาลูกสาวมาด้วย รู้แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ค่ะคุณนนท์เล่าหมดแล้ว นี่จะต้องไปทำงานด้วยกันนานไหม ลุดาถามอีก ก็ต้องปีกว่าแล้วค่ะเทวินตายกเสื้อขึ้นแขวน ไม่คิดอะไรบ้างเลยหรือ เสียงถามเหมือนจะหยั่งความรู้สึกในที น้ำพุทราดื่มเสียสิวินกำลังเย็นชื่นใจพี่ซื้อมาวันนี้จากที่ทำงาน ขอบคุณค่ะ เทวินตาทรุดตัวลงนั่งเงียบๆดื่มน้ำสีชาในแก้วเกือบหมด มาคราวนี้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ ใครคะ ก็วินนั่นแหละลุดาว่า แก่ไปเยอะไหมคะเกือบสามสิบปีแล้ว อีกปีกว่าไม่ถึงสองปีละมั้งคะไม่ใช่สาวน้อยแล้ว พี่ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอีกฝ่ายหัวเราะ ยังไม่แก่หรอกนาถ้าเธอแก่พี่มีเหล่าแย่เหรอสี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่น่ะ แล้วเป็นผู้ใหญ่ยังไงคะ เก็บใจเก็บความรู้สึกเก่งนะสิแต่ลูกตายังฟ้องอยู่เลยถ้าพบดรัณคืนนี้เก็บลูกตาตัวเองให้มิดชิดนะ แหมเทวินตากระพริบตาถี่ๆเรื่องนั้นจบไปตั้งนานแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกัน ลุดากล่าวสืบไป ตอนนี้เขาตัวเปล่าข้อสำคัญถ้าดูไม่ผิดเขาก็ไม่ลืมอดีตพอกับวินนั่นแหละ ไม่รู้สิคะแต่แผลเป็นยังเจ็บอยู่เลยถูกเมื่อไหร่เป็นเจ็บเมื่อนั้นเรื่องอะไรจะไปกระทบมันเล่นล่ะคะปล่อยให้มันอยู่ของมันตามเดิมดีกว่า ถ้าอารมณ์ความรู้สึกจับวางได้เหมือนแผลก็คงดีหรอก เทวินตานิ่งอึ้งจริงของพี่สะใภ้หล่อนเองก็ไม่แน่ใจนักถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นเสียงลุดาเปยมาอีกว่า เขาก็ไม่สุขเท่าไหร่หรอกนะ พอเมียตายทางพ่อตาแม่ยายยังหาเรื่องอีกนาน เอ๊ะ เรื่องอะไรคะ เทวินตาออกงง ก็เมื่ออยู่ด้วยกัน เขาทะเลาะกันทีไร พ่อตาแม่ยายก็จะเข้ามายุ่ง จะไปว่าก็ไม่ถูก ลูกสาวคนเดียวเป็นธรรมดา อายุน้อยกว่าตั้งมาก ก็วู่วามตามอารมณ์ ยิ่งเขารู้ว่าผู้ชายมีความหลังสลักจิต ก็เลยเป็นหนามยอกอกตัวเอง แม่ยายเขาจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่ให้ลูกสาวนับเงินเดือนผัว จ่ายให้เป็นอาทิตย์ คนระดับนั้นจัดการยังกับเด็กนักเรียนก็แย่นะ ทำไมพี่ดารู้รายละเอียดนะคะ ชนนจ้ะ ปากสว่างนั่นน่ะเหรอคะ เทวินตาถาม ดวงตายังหมอง ผัวเมียจะให้หวานฉ่ำอย่างตอนรักกันน่ะเป็นไปไม่ได้ ทะเลาะเบาะแว้งมันเรื่องธรรมดา แต่ถ้าไม่มีมือที่สามเข้าไปยุ่งเกี่ยว นี่พ่อตาแม่ยายเป็นจัดการทุกที กระทั่งคนใช้ในบ้าน ตอนตายถึงได้ถูกหาความว่าจะฆ่าเมียตัวเอง โธ่ เวรแท้ๆ หล่อนอุทานออกมาเบาๆ แล้วไงคะ ก็ต้องพิสูจน์กันนะสิ คนตายไม่รู้เรื่อง หมอก็ทางโน้นจัดการ ดารันรู้เรื่องที่ไหน เขาว่าจบจากนอกสดๆร้อนๆ พวกเขาเอง แต่แม่ยายน่ะ คงแย่กว่าเพื่อน ลูกคนเดียวนี่นะ กว่าจะพิสูจน์เด็ดขาด หมดความที่ถูกกล่าวหา ก็เล่นเอากระอักกระอ่วนละ นี่คงเข้าใจกันแล้วสินะคะ ก็อย่างนั้นกระมัง ลุดาตอบ เขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน พอกลับไปได้ไม่นาน แม่เขาก็ตาย พี่น้องอยู่คนละทาง บ้านให้เช่า ตัวเองไปอยู่บ้านเมีย ตอนแรกเขาเอิกเกริกกันยกใหญ่ ได้ลูกเขยเป็นด็อกเตอร์ทั้งที เมียก็เด็กสาวๆ ไปเรียนมาหลายประเทศ ได้ภาษาเป็นส่วนใหญ่ละจ้ะ ได้เขยขั้นนี้ ใครจะไม่ดีใจ เทวินตานิ่งเงียบ ไม่อยากรื้อฟื้นความหลังขึ้นมาอีก เสียงเล่าต่อไปว่า ตอนหลังก่อนเมียเจ็บ เขาว่าทะเลาะกัน คงเรื่องดรันเดินทางไปต่างประเทศบ่อย ทางโน้นหาว่า ฟังแล้วก็หัวเราะเถอะนะจ๊ะ เขาหาว่าแอบไปพบคู่รักเก่า เวร เทวินตาหัวเราะจริงๆ หากน้ำเสียงย่อหยันเต็มที่ แม่ยายเขาบินไปเองนะจ๊ะ ลุดาเล่าสืบไป ไปอยู่โรงแรมเดียวกันด้วย ถึงได้รู้ดรันไปราชการจริงๆ โธ่ คนทำงานกับคนไม่ทำอะไร พี่ไม่โทษเมียเขาหรอก แกยังเด็กก็รักสนุกเป็นธรรมดา โธ่ ทุเรศแท้ๆ ไม่รู้สิ ถ้าพี่มีลูกสาวคนเดียวอาจจะเป็นได้ นี่มีเจ้าปี๊บอีกคนก็เลยพ้นไป คุณนนท์ว่าลูกอยู่กับทางโน้นเหรอคะ จ้ะ ลุดาพยักหน้ารับ เด็กหน้าตาสวยนะ เหมือนแม่ยังกับแกะชชนนว่างั้น พี่น่ะไม่เคยเห็นหรอก ตอนหลังๆดารันเขาไปเช่าแฟลตอยู่คนเดียวของเพื่อนกัน ได้เช่าราคาถูก เหมือนเป็นโสดไปเลย กระทั่งบัดนี้ เทวินตารู้สึกใจแห้งหายกับข่าวที่ได้รับ พี่สะใภ้ของหล่อนถอนหายใจยาว ก่อนจะกล่าวว่า ชีวิตคนราบรื่นที่ไหน ไม่ไอ้นั่นก็ไอ้นี่ พี่เองกับหมอวัดก็เถอะ ดีว่าได้คุณแม่น่ะ ไม่งั้นคงยุ่งเหมือนกัน เราทำงานเขาทำงาน คนจะแทรกกลางมากมายก่ายกอง ที่เขารู้ทันก็ดีไป ไม่รู้มาแดงตอนหลังก็แยะ ยังพวกหวานอมขมกลืนอีกล่ะ เรื่องปวดหัวทั้งนั้น ดา เสียงเรียกโหวกเวกมาจากหน้าบ้าน ลุดาลุกขึ้นยืน หันมาบอกน้องสามีว่า ต้องไปหากินอีกแล้วไง กว่าจะเข้าบ้านกันก็สามทุ่ม นี่เปลี่ยนเวลาไปร้านให้เย็นนิด เจ้าแป้งแหละตัวดี โอดครวญนักว่าไม่ค่อยได้เห็นหน้าพ่อเลย เทวินตาอดหัวเราะไม่ได้ เมื่อหลานสาววิ่งเข้ามาหาภายหลังพ่อกับแม่ออกรถไปแล้ว เสียงรายงานฉอดๆว่า พ่อตีแบดสู้แป้งก็ไม่ได้ค่ะอวิน แหม ไม่อยากให้พ่อไปร้านเลย เมื่อไหร่จะเลิกเสียทีนะคะ เลิกก็ไม่มีสตางค์ซื้อขนมให้ตัวนะสิ พี่ชายส่งเสียงบอกมาจากประตูห้อง เทวินตาหยิบกระโปรงที่ใส่ไม้แขวนถือขึ้น เดินขึ้นบันไดไปชั้นบน ห้องที่หล่อนพักแต่เดิมเป็นของตัวเอง บัดนี้ได้เจ้าของใหม่คือหลานสาว เตียงเหล็กพับได้ ผ้าคลุมเรียบร้อย ใช้เสริมให้เทวินตาทุกครั้งที่กลับมาพักบ้าน ของใช้จึงเป็นของเด็กไปเสียหมด ตั้งแต่สีทาห้องและเครื่องตกแต่งต่างๆ ฝีมือมารดาเสียเป็นส่วนมาก ยังมีเพียงชิ้นเดียวที่คงอยู่ รูปของหล่อนเอง ไว้เปียยาวใส่กรอบสวยงาม ตั้งอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง เทวินตายกขึ้นมาพิจารณา วัยเยาว์นั้นทำให้สีหน้าผ่องใส ไร้กังวลดีแท้ๆ ต่างกับตอนนี้ มองตัวเองในกระจกก่อนจะหยิบหนังสือเดินทางขึ้นมาดู เมื่อสามปีที่แล้วก็ยังต่างกันอีกแหละ เออหนอ ชีวิตคน แล้วหล่อนก็ยุติความคิดที่จะพิจารณาอะไรๆเช่นทุกครั้ง เวลางานความรับผิดชอบเฉพาะหน้า นามบัตรตัวเองที่หราอยู่ตรงหน้า ภูมิใจ ชื่นใจก็เท่านั้น หล่อนลงมือแกะโรลที่ม้วนผมออก แปรงแรงๆเข้ารูปก็เสร็จ ไม่เคยยีหรือต้องอาศัยช่างฝีมือเสริมแต่ง อาชีพทำให้หล่อนช่วยตัวเองมานานแล้ว นอกจากจะตัดให้อยู่ในระดับประบ่าอย่างต้องการเท่านั้นจึงจะเข้าร้านสักครั้ง เสื้อค็อกเทลแบบเรียบๆ กางเกงผ้าเนื้อเบา ปลายขาบาน เสื้อตัวยาวตัดจากผ้าชนิดเดียวกัน แขนยาวและสร้อยเงินโบราณได้จากเมืองแขกอีกตามเคย คนขายเร่อยู่ทางแท้ๆ อยู่ข้างทางแท้ๆ เงินเก่าฝีมือดีนัก เข้ากับสีกรมท่าจัดเกือบดำของเสื้อผ้า หล่อนหมุนดูตัวเองที่หน้ากระจก เห็นผู้หญิงร่างสูงๆ หน้าเกลี้ยงสะอาด ผิวขาวพอประมาณ สะท้อนออกมาก็เท่านั้น ไม่โดดเด่นโลดโผนอะไรนัก สร้อยเงินสามเส้นที่สวมลดหลั่นกัน ดูจะเด่นกว่าเสียอีก อ้อ ตาโตๆที่ดูโหลเหล เพราะนอนไม่ค่อยหลับ เมื่อคืนอีกอย่าง ที่เห็นชัดเจนกว่าทุกครั้ง มิน่าเอวกางเกงหลวมกว่าปกติ เสียงแตรรถบีบเตือนจากข้างล่าง เทวินตาคว้ากระเป๋าใบน้อย รองเท้าเงินอีกคู่ หล่อนวิ่งลงบันไดมาโดยเร็ว เสียงหลานสาวรายงานว่า อานนท์มาแล้วค่ะ โอ้โห อาวินสวยจริง อะไรสวย หล่อนถาม สายสร้อยค่ะ เด็กหญิงตอบ แล้วรีบต่อว่า อาวินด้วย ปากดี เทวินตาว่า เปิดกระเป๋าโยนหมากฝรั่งให้ทั้งห่อ เอาไปแบ่งกันไป ชนนเปิดประตูรถรออยู่แล้ว พอหล่อนขึ้นนั่ง เขาก็ออกรถ พลางพูดว่า แต่งเนื้อแต่งตัวเข้านิดก็ดูดีนะฮะ หมากฝรั่งหมดเสียแล้วสิ เทวินตาหัวเราะหึ่ๆ ไม่งั้นจะแจก แต่ถ้าชมว่าสวยก็จะให้เงิน ไม่ยักมีใครชมสักคน โธ่ คุณวิน ชนนหันมาแวบหนึ่ง น้อยใจเหรอฮะ เปล่า หล่อนขึ้นเสียงสูง ไม่สวยจะให้คนชมว่าสวยได้ยังไง คุณวินอย่าคิดอย่างนั้น เจ้าของรถกล่าวต่อไป รู้ตัวไหมฮะ ว่าคุณวินน่ะ มีเสน่ห์ตรงท่าทาง เวลาพูดจา พูดอะไรคนก็เชื่อ เคลิบเคลิ้มโดยไม่รู้ตัว มิน่าเล่า ยู เอ็น เขาถึงได้รับเอาไว้ พูดให้คนทำอย่างนั้นอย่างนี้นี่เอง ตอนแรกๆที่ไปสมัครน่ะ ฉันยังคิดอยู่เลยนะคุณนนท์ ว่าถ้าเขาไม่รับในตำแหน่งนักวิชาการ ฉันจะต้องอยู่ ยู เอ็น ให้ได้ ทำไงล่ะฮะ ก็สมัครเป็นคนนำเที่ยว เอ้ย ประชาสัมพันธ์ตึกไงล่ะ เครื่องแบบเก๋ออก เขารับผู้หญิง บังเอิญเขาเชื่อเครดิตที่เสนอ ฉันเลยได้งานจนบัดนี้ แต่ชุดนี้เก๋อย่าบอกใคร ชนนว่า ขอบใจค่ะ จริงๆนะฮะ เออ ขับรถกลางคืนค่อยดีนิด ผมจะบอกให้ที่กรมเปลี่ยนเวลาทำงานดีกว่า กลางวันนอน กลางคืนทำงานดีกว่า รถจะได้ติดน้อยลง พิลึกละ ไหนสถานทูตศรีลังกา ต้องเข้าซอยข้างหน้านี้ฮะ แขกคงหลายคน รถจอดเป็นแถวทีเดียว เทวินตาลงจากรถ รอจนชนนจอดรถเข้าที่แล้ว จึงเดินไปด้วยกัน บอกไม่ถูกว่าหล่อนเป็นอะไร ใจเต้น ดีใจ กลัวหรือเกลียด อะไรกันแน่นะ แขกที่รับเชิญไม่มากนัก แต่ก็เต็มห้องรับแขก สัมผัสมือกับอุปทูตแล้ว เทวินตายืนสนทนาอีกพักใหญ่ จึงย้ายกลุ่มไปตามระเบียบ ชนนอยู่คนละด้าน และหล่อนก็เห็นดรัณ เขากำลังเพ่งสายตามาที่หล่อนเช่นกัน เทวินตาชาวูบ ไถลหยิบแก้วเหล้าผสมจากพนักงานเสิร์ฟที่เดินผ่านมา ยังของกินอีกชิ้น หันหลังให้แล้วก็ต้องหยุดยืนนิ่ง เมื่อเสียงเรียกชื่อใกล้ตัวนัก หมดทางเลี่ยง วินตา ยินดีที่ได้พบกันอีก ดรัณ เทวินตาพึมพำ หันกลับมาประจันหน้า แล้วต้องฝืนยิ้มพราย สังคมลวงๆตามเคย เมื่ออุปทูตหญิงตามเข้ามาร่วมวงสนทนาด้วยอีกคน เสียงพูดภาษาอังกฤษรัวเร็วตามแบบฉบับ หากใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เราได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยหลายอย่าง อุปทูตหญิงกล่าวยิ้มยิ้ม ตั้งแต่ครั้งพระพุทธศาสนาเสื่อมโทรม เจ้าคุณอุบาลี สมัยกรุงศรีอยุธยาได้จาริกแสวงบุญไปที่โน่น วัดที่ท่านพำนักจำพรรษาอยู่ ที่เมืองแคนดี้ไงคุณ ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวให้ได้นะคะ เขาเก็บรักษาของใช้ของท่านเจ้าคุณไว้ทุกชิ้น ตั้งแต่สบง จีวร อัฐบริขาร พัด ย่าม บาตรใบใหญ่จริงๆ เป็นวัดที่สร้างแบบไทย มีเสมาไงคะ อย่างพระสงฆ์ที่ท่านเจ้าคุณทำการบวชเพื่อต่อพระศาสนาครั้งนั้น เราเรียกนิกายสยามวงศ์เป็นนิกายเอกของสงฆ์ในศรีลังกาจนบัดนี้ ผมทราบมาว่าเป็นเมืองพุทธศาสนาที่สำคัญมาก ประวัติว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเยือนถึงสามครั้ง ดรัณสนทนาขึ้นบ้าง ชาวศรีลังกาไม่ว่ายากดีมีจน ยึดมั่นในศาสนามากเหลือเกิน แล้วคุณจะได้เห็นกับตาตัวเอง ความจริงคุณก็รู้เรื่องบ้านเมืองชั้นดีนี้นะ ด็อกเตอร์ดรัณ เจ้าของงานกล่าวยิ้มยิ้ม ขอบคุณครับ ผมยินดีจริงๆที่จะได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ อ่านชื่อด็อกเตอร์เทวินตาครั้งแรก ท่านอุปทูตกล่าวสืบไป ฉันคิดว่า ยู เอ็น ส่งคุณมาจากอินเดียซะอีก ชื่อคุณทำให้ฉันเกิดความรู้สึกคุ้นหู คุ้นเคย ตั้งแต่ก่อนพบหน้า เทวินตาฝืนยิ้ม เกลียดตัวเองที่มีความรู้สึกเช่นนี้ ความไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำไมนะ ก็นานเนจนป่านนี้ เสียงพูดคุยยังดังต่อไปอย่างอบอุ่น เป็นกันเอง พระพุทธองค์เสด็จศรีลังกาครั้งแรกที่บริเวณเมืองจัฟนาทางเหนือไงล่ะคุณ เจ้าของบ้านเล่าประวัติให้ฟังอย่างเต็มใจ ครั้งนั้นศรีลังกายังเต็มไปด้วยคนถ้ำพวกเวทะทำบาปกรรมมากมาย เสด็จมาโปรดเป็นครั้งแรก ครั้งที่สองก็ที่โคลัมโบ วัดเกลายาเกลานิยา แล้วคุณคงได้ไปเห็น เขายังครอบแท่นที่ประทับรักษาไว้อย่างดี ครั้งสุดท้าย ฉันจำไม่ถนัด พวกคุณเป็นชาวพุทธ คงได้มีโอกาสทำบุญพบพระที่นั่น ท่านคงเล่าได้ละเอียด เทวินตานิ่งฟัง เสียงนั้นผ่านอากาศไป หล่อนไม่ได้เอาใจใส่ด้วยซ้ำ ก็อารมณ์ไม่ปกติ ถ้าไม่เกรงว่าจะเสียมารยาท หล่อนจะผะไปสนทนากับแขกกลุ่มอื่น ไม่อยากจะพูดกับเขา แม้กระทั่งสายตาที่เหลือบไปสบโดยบังเอิญ ก็เตือนความทรงจำเก่าๆ จนทนแทบจะไม่ได้ เมื่อแรกคิดว่าเวลาเหล่านั้นคงทำให้หล่อนสงบใจมากกว่านี้ ครั้นถึงเวลานั้นเข้าจริงๆ หาได้เป็นดังนั้นไม่ แล้วเหตุการณ์ก็ร้ายกว่านั้น เมื่อเจ้าของงานขอตัวทักทายแขกกลุ่มอื่นบ้าง ตามหน้าที่ ดรันมองแก้วค็อกเทลในมือขาวบาง ก่อนจะพูดว่า คุณดื่มเก่งขึ้นนะ วินตา ค่ะ เทวินตารับคำไปอย่างนั้นเอง ผมเห็นคุณเปลี่ยนแก้วเป็นครั้งที่สามแล้ว เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ดีหรือ เขาพูด พลางถือวิสาสะ หยิบแก้วจากมือหล่อนวางบนถาด ที่พนักงานเสิร์ฟเร่เข้ามา หยิบน้ำส้มส่งให้แทน ดื่มนี่แทนดีกว่า ประเดี๋ยวมึนแย่ ฉันไม่มึนหรอกค่ะ เคยเสียแล้ว หล่อนว่า แต่ผมจำได้ว่าคุณไม่เคยดื่มเก่ง แชมเปญครึ่งแก้วก็ตัวลอย จำได้ไหม พูดถึงทำไมนะ เทวินตาอยากจะร้องออกมาอย่างนั้น ทำไมจะจำไม่ได้ ครั้งแรกที่ดื่มเป็น งานแต่งอาจารย์ แชมเปญเพียงครึ่งแก้ว รสดีจนหล่อนลืมตัว ดื่มเข้าไปเต็มรัก แล้วก็ตัวลอย เหมือนมีลูกโป่งผูกติดขา ดรันโอบไว้ แล้วแอบจูบที่แก้มในเงามืด จูบครั้งแรกตอนนั้นทั้งมึนและเป็นสุข ไม่กี่วันต่อมาก็ได้ทุนพร้อมกันไปเรียนต่อสถาบันเดียวกัน หอพักแห่งเดียวกัน หวานชื่นจนบอกไม่ถูก ชนนคงบอกแล้วว่าผมจะมาร่วมงานกับคุณด้วย เสียงตามมารบกวนอีก เออ มนุษย์หนอ บทจะเก็บความหลัง กระทั่งเสียงพูดก็ยังสั่นสะเทือนอารมณ์ได้ถึงเพียงนี้ ฉันเพิ่งทราบค่ะ เมื่อแรกที่ถูกนายเรียกตัว ทางโน้นเห็นแต่ชื่อคุณนนท์เพียงคนเดียว ไม่ทราบว่าจะมีเพิ่มมาอีกคน หล่อนตอบ เรื่องเพิ่งจะอนุมัติ แต่ทางโน้นก็คงทราบแล้วมั้ง ป่านเนี้ย ผมดีใจ ศรีลังกาคงดีใจนะคะ มีคนช่วยเยอะแยะ หล่อนเสียง หล่อนเลี่ยงเสียอย่างนั้นเองแหละ โดยเฉพาะ ยู เอ็น ดารันเสริมทันควันนัก ดารันเสริมทันควันนัก ค่ะ ทางเราให้ทั้งเงินและเจ้าหน้าที่ประสานงาน เขาคงดีใจ คุณไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่เลย เสียงคุยต่อ ยังเหมือนเดิม ก็ขอบคุณค่ะ อะไรจะดีเท่าชมว่าไม่แก่ พูดอะไรอย่างนั้น ดารันหัวเราะหึ่ๆ ผมจำวันเดือนปีคุณได้นะ ยังไม่ถึงสามสิบ เกือบแล้วค่ะ เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ หล่อนเน้นประโยคหลัง คุณคงรู้เรื่องผมจากชนนแล้ว ฉันเสียใจด้วยจริงๆ เทวินตาสบตาคู่สนทนาตรงๆ เห็นใบหน้าคล้ำแดดของเขาหมองลง อย่างเห็นได้ชัด ดวงตาที่เคยชุ่มฉ่ำด้วยประกายตาสดใส บัดนี้ดูแห้งผาก ใจแห้งขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงคำบอกเล่าของพี่สะใภ้ที่ว่า เขาไม่สุขนัก สมน้ำหน้า หล่อนร้องอยู่ในใจ แล้วก็อดแปลกใจตัวเองไม่ได้ หล่อนยังโกรธครึ่งเขาอยู่อีกหรือ ผมมันคนมีกรรมมากต่างหาก เสียงเหมือนจะรำพัน ได้ไปทำงานคราวนี้ดีกว่าอยู่ที่นี้ จบบทที่สี่